ขอเพลงอะไรจ๊ะ อีแม่เอ๋ยโอ้โห ขอเพลงบอกอายุเลยอ่ะ
เขาอาเขาอาจจะมองถึงเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้
ขอบคุณครับ อ่า อะไรแม่
อีแม่เอ๋ยเวอร์ชันใหม่
คิดถึงของหลังมาเซต้า อีแม่ด้วยอ่ะอีแม่ก่อน
อ่า
อีแม่เอ๋ยมารักไอ้บางดีกว่า
เฮ้ย
เลยนะ อีแม่เอ๋ยมารักไอ้บาง อีแม่เอ๋ยมารักไอ้บางดีกว่าไอ้บางจะพา โรตี
เจอกัน
เจอกันจำจำสับสนเลยกันเถิดกันกันดีกว่า ไอ้บ้าอะไรนะอีแม่เอ๋ยมารักไอ้บางดีกว่า ไอ้บางจะพาอีแม่ไปขายโรตีตั้งแต่เจอกันในงานวันออกคดีรักอีแม่จนล้นปี สุดที่ห้ามใจไอ้บาง เพี้ยนขี่มาก
ไม่เป็นไรตั้งใจร้องให้แม่
คุณครับ คิดถึงคิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว อ่ะถ่ายรูป
หิวน้ำไหม
หิวหิวน้ำมาก
หิวน้ำ เหนื่อยเนาะ
อ่าโอเคครับ
อ่าให้น้องดื่มน้ำนิดนึงนะครับ เป็นน้ำจาก Workpoint นะครับผม ดื่มแล้วชื่นใจได้งานมากมายทั้งปีนี้และปีหน้ารวยทุกคนครับผม น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
ไม่ใช่เหล้า
เฮ้ย
แต่ผมชอบนะผมชอบเวลาน้องเต้นแบบท่าท่าแบบ ถ้าเกิดผมทำมันจะน่ารักกว่านี้ไหมล่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
เขาบอกให้ลองดูลองดู
อ่ะดนตรีมาดิ พอ อะไรนะ ไรอันสู้ไม่ได้ในเรื่องของ ผมเนี่ยเจ็บปวดกับความคำพูดของแม่มาหลายงานแล้วนะ
เป็นคนพูดจริงใจมาก
ใช่
ขอบคุณครับแม่
ครับผม
พูดจริงใจมากแม่โอ้โห มาจ้าโอเคครับได้ฮะ ฮะ โอเคครับผมคุณครับ
ขอบคุณด้วยครับสำหรับพี่น้องที่มาร่วมชมตรงนี้ครับทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องครับยิ่งใหญ่นะครับ
อะไรนะ อะไรนะแม่ขออีกทีนึง ลองฟังแล ลองไม่ได้ และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังแลแต่น้องเฮอเอาหูมาแนบที่ใจฉันและสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน อะไรนะ จำไม่ได้แล้วแค่นี้แหละแม่ ขอบคุณครับแม่ อยากกินก๋วยเตี๋ยวตามไปนู่นนะขอบคุณครับ
งาน
เธอคือดวงใจเธอจ้าจ้า
งานนี้เป็นงานที่สองแล้วนะในคืนนี้เนาะ
ขอบคุณครับโอ้มีงูมาให้ด้วยขอบคุณมากครับ
ไรอัน
ครับ
งานนี้เป็นงานที่สองแล้วใช่ไหม ของวันนี้นะ
ของที่สองของวันนี้ครับ
ถามจริงๆเหอะ ไรอันไหวไหม
หนูไหวอยู่แล้ว
อะไรนะ ขออีกทีไหวไหมเนี่ย
หนูไหวอยู่แล้ว
มาเลยมาเลย
มาเลยจะบ้าจริงอยู่แล้ว
ไหวอะไรนะยืนหอบเนี่ย จ๋า
อะไรนะ
อุ้ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ดำตรงนี่ดำดิ่ง
อ๋อ ถ้าเกิดนี่ดำดิ่ง
นี่ดำดื๋ย
ดำ แม่ผมกลายไปดำดื่ไปซะแล้วขอบคุณครับ ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
เหมือนเขาจะไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยครับ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล ยังมีแรงโดดอยู่เหรอ
ยังมีอยู่ครับเพลงสุดท้ายแล้วเอาให้เต็ม
อ๋อยังไหวอยู่นะ
ยังไหวครับ
ไหวนะ
ไหวอยู่แล้ว คุณแม่เขียนมา
อ่ะ
น้ำหอม
น้ำ เขา
น้ำหอมเฉยๆเนี่ย
อ๋อเขาขายไงก็เอามาขาย
ขายน้ำหอมแล้วแม่ จดมาใส่น้ำหอม พับใส่ซองพร้อม ใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะ ไม่งั้นฉันจะไม่ยอมเปิดออกแล้วหอม แล้วอ่านตาหวานด้วยนะ
ครับ ว่าไงครับคุณไรอัน ความรักเหมือนยาขม
ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ
เธอมาเปลี่ยนแปลไป ดังดวงใจ จะขาดร้อนร้อน เธอลืมฉันลง
อุ้ยสายันมาด้วยสายันมา
อายแล้วเนี่ย
เพลงดี ร้องเพลงดีมากชอบอนาคตไกล
ไม่มันคงมันได้ อะไรนะครับ อนาคตพี่ใหญ่อยู่ตรงนู้น
ไกลไงอนาคตไกล
ไกลที่ไหนละเมนนั่นน่ะ
ไกล อ่า แม่ก็เล่นสร้อนเผาเลย คนแบกรักด้วย แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มทีอ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา ไอ้หนุ่มผมยาวด้วย ส้มตำหิวเหรอแม่
ไม่เขาขอเพลง
อ๋อขอเพลงเดี๋ยวเพลงนะแม่ลืมไปละอะไรนะ
เอามารวมกันเลยไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มผมยาว
ไอ้หนุ่มผมยาวกับส้มตำ
หนุ่มผมยาวเพียง
ไอ้หนุ่มผมยาวอยากกินส้มตำอ่ะร้องไป
มันเข้ากันยากมากเลยนะ
เอาทีละเพลงกันแล้วกัน
ไอ้หนุ่มผมยาวก่อนเคยคู่เคียงเพียงจันทร์
อ่ะ
ครองคู่กันสุขสันต์สวัสดิ์ชูความรักของเราเป็นสีชมพู
เราเป็นสีชมพู
ชื่นชูชูพิธี แล้วพอละพอละ
ส้มตำ เขาไม่เรียกอ่า
ส้มตำ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธี วิเศษเหลือละ ไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกินนายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหาเมีย โอ้โหเกือบลืมไปแล้วเพลงนี้ ผู้ชายในฝันด้วยโอ้ยขอแต่ละเพลง
ผู้ชายในฝัน
เพลงนี้ได้แต่งหญิงมาร้องเพลงแล้วเนี่ย
เราเรา
ผม
เดี๋ยวเราจัดไปให้เรื่อยๆผู้ชายในฝันไม่ลืมครับเดี๋ยวแป๊บนึง
จูบไม่หวาน จะได้ ผู้ชายในฝันครับ
เราต้องอ่ะก่อนลองลองลองดูอ่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีเอาแบบผู้ชายร้อง
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง
โอ้ยเสียงใหญ่
พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ มันเสียดายจนแบบว่ามันเจ็บใจอ่ะ
ทำอย่างนี้เขาก็ตกใจหมดสิ
ตกใจดิ
แม่อย่างนี้ไม่ได้
เสียดาย
แม่
แหม
เอาที่เป็นเราดีกว่า
ก็เพลงอื่นดีกว่า
อ่า
พบรักฝั่งน้ำโพแล้วก็จูบมันจำ
พบรัก ปากน้ำโพ
จูบไม่หวานเดี๋ยวจัดให้นะตามคิวนะจ๊ะเตง
ครับผม
พบรักฝั่งน้ำโพพี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไปขายขา เดินทางมาหลายร้อยกิโล จวนแจ้งแล้วนะ เดือนตกจะลับตานกกาต่างกูหาคู่พิรม พอ จูบจูบไม่หวาน จูบขึ้นสูงด้วย
อ่ะ
จูบจูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไกลเหมือนคนใจดำ
เพลงมันเศร้า
โอ้ ดวงใจ รักได้ทายเท
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเซ
เพลงมันเศร้าเหรอ
เศร้าที่โดนทิ้ง จ๋าแก้วปิ้งไก่มาอีกแล้วเหรอครับโอ้โหผมจำไม่ได้หมดหลายเพลงแล้วนะปิดรับสมัครเพลงแล้วนะจ๊ะนะหมดฤทธิ์แล้ว ขอโทษที่คิดถึงเหมือนนั้นความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงา ทุกคราวที่รอจึงท้อจนเพลอรำพึง ครับ ลืมพูดซิป
อันนี้
ร้องให้มาต้องร้อยหนึ่งแล้วอะ
หนู
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบพอหุ่นมาชอบแต่มาน้องอาย เขินว่ะ พี่ทำได้พี่ทำให้ได้แค่นี้นะพี่ให้ได้แค่นี้พี่ให้ได้แค่นี้นะ
อันนี้พี่ไรอันขออนุญาตรูดซิปลงอย่างเดียวนะครับ
ชีวิตนี้พี่ไม่เคยยอมใครขนาดนี้
ยังไม่ยอมรูดขึ้นนะฮะไม่ได้เนื้อ
กระท่อมสามหมื่นห้าร้อยโอ้โหหลายเพลงเหลือเกินได้กลับบ้านกี่โมงเนี่ย
ห้าร้อยเชียวนะ เมื่อกี้มองหารถไฟอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดมา พี่จะบอกให้กรรมการ ตัดทางรถไฟผ่านหน้าวัดตรงนี้เลย
อ๋อครับ แล้วการทำบุญที่วันนี้จะเปลี่ยนไปอย่างตลอดกาลเลยครับผม
ครับผม
ฉันนั่งดูดมาที่หน้าหินอ่อน
ว่า
เป็นเวอร์ชันที่แตกต่าง ใช่ใช่เอาถ่ายถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ
อ่า
โอเคโอเค
ได้ข่าวว่าปีหน้าแม่จะหามาใหม่อีกครั้งใช่ไหมครับ
หาไหมครับแม่
ใช่ไหมครับแม่
แม่ขอปรึกษากันก่อน
คุณแม่ท่านเจ้าภาพครับประคองปู่เจริญแล้วก็ คุณแม่น้อยธนิกุลครับปีหน้าจะหาใหม่ใช่ไหมครับ แม่อย่าคิดนานสิครับ
แม่เครียดเครียด
ถ้าแม่คิดนานไรอันใจหายนะครับเนี่ย
แม่ แม่อย่าเครียดสิแม่
อ่าถ้าเกิดใครอยากให้คุณแม่หาไรอันมายืนตรงนี้อีกในครั้งหน้าเสียงปรบมือกับคุณแม่ด้วยครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
ข้างล่างเพราะ อ่าเตรียมตัวนะครับขอมือสูงๆขอเสียงดังๆแบบไม่ต้องเกรงใจใคร นับหนึ่งสองสามเย้ อีกสักทีครับนับหนึ่งสองสามเฮ้
ครับผม
แถมให้นิดนึงหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังกำลังจำแล้วเมื่อกี้จำเด้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
กำลังจะ พี่ขอโทษ
ไอทีไอทีที
พี่ขอโทษไอทีนะไอทีนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในภาพนี้นะครับผม
อยู่ข้างหลังฉันทำไม
ผมจะนับหนึ่งสองสามครับขอขอมือสูงๆทุกคนนะครับอ่ะนับหนึ่งสองสามเย้
มาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ใครอยากให้ข่าวหน้าไรอันมาอีกขอเสียงหน่อยแล้ว
เอ้ย
คุณไรอันครับ
ครับ
มีคนเขียนจดหมาย มาเขียนมาตามขอบนี้ว่าขอให้ร้องเพลงโชคดีครับแฟน
โอ้โห ตาดีแล้วกัน
คุณอย่าพลิกสิ
อ๋อแต่ดี โชคดี ครับเป็นแฟนทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขอ วยพรให้แฟนหญิงแฟนชายโชคดี ทุกคน บายบายครับแฟนๆผมนี่ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้า ผมไม่คน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม หากประการ ครับ
แม่เขาบอกอยากจะฟังจบไอ้มือกองก็ตัดจบซะแล้ว
เมื่อกี้ทิ้งให้เลยน่ารักมากคุณแม่ครับ
โอเคเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้งานหน้าเพราะว่าวันนี้เวลาน้อยน้องเหนื่อยด้วยนะครับ
ครับครับ เขาขอเพลงว่าวมาด้วย
อะไรว่าว
ว่าวเพลงว่าว
ว่าวยังไง
ว่าว
อ่า
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ตัวฉันเดือดว้าวว้าวขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้อะไรจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บไม่ยับยั้งชั่งใจก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร อ๋อ อ๋อ จำได้ว่ามีเธอคือดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน แกเป็นไก่ด้วย อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมาเวิง ได้กินแล้วจะต้องถึง
เอวมาเอวมา
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย พ่อพ่อ
นายยิตพิษอ่ะ
อ่านะพี่จอย หันหลังด้วยเหรอแม่ ขอบคุณมาลัย ขอบคุณมาลัยของป๋า ไม่ได้ตูดใหญ่เกินไป ปาโนตบอกว่าชอบไรอัลมากเป็นนักร้องที่เสียงดีแต่ว่าตูดใหญ่
เขาเลยจะให้หันหลังใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ ขอบคุณมาลัยขอบคุณมาลัย
ฮะ
ขึ้นไงนะป๋า ก้มรับมาลัยจากใจ เอฟ ซี นักร้องคนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งที่ไกลๆบางพวงมาจากแดนไกลน้ำใจหลั่งไหลซึ้งในน้ำใจไมตรี ชีวิตสุดท้ายกระท่อมสามหมื่น กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระท่อมไพรเคยมีขวัญใจหุงข้าวปลาเสร็จจากท้องไร่ไถนาเคยได้กินข้าวกับสาวเกลี้ยกล่อม ครับผม